ครับพออยู่พอ
จนเต็มกระคู่เลย
ล่ะครับผมกับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองแปงปลายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเนาะ กาสีมาเบิ้งนะครับเนาะนี่เลยบวกนี่นะครับเนาะ มันสีได้บ่ กาสีมาสะปลานะครับเห็นน้ำปลาน้อยบอลนะครับเนาะจุบจับจุบจับอยู่เนาะ ก็คิดว่าน่าสิมีปลาอยู่เนาะก็เลยว่าจะมาลองสะเบิ้งเนาะ สีได้บ่ จังใดก็มาลุ้นไปนำกันนะครับเนาะ มาติดตามกันเบิ้งเนาะจะเป็นยังไง โอ้ หอบแตกคือกันพี่น้องเทื่อจีได้ เหลืออีกครึ่งหนึงครับเทื่อจีได้ เอา ลองเยอะตั้งครับ สู่ต่อไป นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา หูจักหาอยู่หากินครับเนาะบ่หูจักอึดตายแล้วครับเนาะ นี่แหละแต่ว่า เป็นดินทรายนะครับน้ำมันลมเนาะ แต่ว่าจักสิจับปลาได้บ่คือว่าดินมันลึกครับ เป็นตมมันลึก นี่พี่น้องได้ครึ่งหนึงครับ ได้ครึ่งหนึงโอ้หุ่นพับปลาโอ้ เห็นบ่หุ่นมาเพิ่งปลาคอมันขึ้น ครับเนาะ เห็นบ่ครับหุ่นของเทิง อยู่เทิงนะครับเนาะ นะครับ ก็สั้นแน่นะครับเนาะ ใส่มือถือไทยนะครับนะ นี่เลยครับมีปลาอยู่ครับมีปลาอยู่ ประมาณนี้ครับ เฮ้ยเครื่องนึงครับโอ้ เมื่อยหอบแตกเลยครับนี่ หาอะไรอีกนะครับนะเครื่องนึงนะ เอามาลุ้นกันต่อครับคุณนะ ดินดงดงดงยุงเทิงคุณนะ จับเลยป่ะครับจับป่ะ คุณเลยคุณปลาคอ ทอ ดำมีดนะครับนะประมาณดำมีด แต่กะ พอได้ปนหนึ่งอยู่นะครับนะ ครับเลยเครื่องนึงครับนี่ อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนะน้ำ เอา สู่อีกตั้งหนึ่งครับ เอาพี่น้องมา จับปลาหน่อยกันเบิ่งกัน เป็นไง โอ้ย อยู่บ่นอน ผมมันคือเลือกคักแท้ จับปลา ว้า อะ ยัง โดน เป็นยัง โดน มา เร็ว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  เอา
มันสิบ่ได้เฮ็ดใหม่เอาสิบ่
ไอพี่กิ๊กทายอยู่นี่ละได้จับน้องนกอยู่บ่
อุ้ยปลาคอ
ใส่เออ เอา ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ
หอยมีหอย
ไปบ่
เอาปลา กับปู
เอ้ยหนัว สมมันเลิกโพด จักสิจับปลาได้บ่นี่
ว่าซั่นล่ะ
นี่แต่อีปู จับบ่ได้ มวนนี่
มัน
เฮ้ย
จ้าไม่ได้ขี้ตมเนาะ
เอากิ๊ก เดี๋ยว
ดีมาทัน
ไปทางนั้นเด้อไปไกลๆไม่ต้องไปไกล ยิงไกลๆเลย
หนูลงไปเลยบ่น
ลงได้บ่ มันเปื่อนนี่ นี่ละห้อง
เดี๋ยวไหม
มันลึกกดผมลึก
ปูอ่ะ
ไม่ต้องลงกันเลยหรอกมั้ง
ลง
ปลาคอ ปลาคอหน่อยไหลอยู่
ไม่เล่นเลยนะ
ฮะ
นั่นน่ะ
เอาหน่อย เอาอีปู ไม่มก นี่นะปูจับใส่
ไหน มันหนีบ่
โอ้ปลาข้อหน่อยลายปะ
มันหนีบ่
โอ้ยจับบ่ดีกันหนีไปแล้วปลาเค็งหน่อย
ตัวน้อยๆนึงดิ
โอ้ยตัวน้อยน้ำหนีบเจ็บดิ
นี่ประกันจับบ่
โอ้
ยังอ่ะ
ปลาโคเต็มเลย
ไม่
กุ้งเหรอ
ไม่
โอ้ปลาข้อหน่อยลายเถอะวะ
ไอ้ปูอีหยัง
ปูน้อยนี่
ยิบ
นี่ไปกิ๊กมานี่ ทายมึงนี่ ใกล้
ออกดิ
เห็นใกล้ๆเลย โอ้ปลาคอใหญ่เติบอยู่ โอ้ปลาเข็ง โอ้ นี่
ให้เบิ่งในนี่นำบ่
ฮะ
ให้เบิ่งในนี่นำบ่
มึงรถ เดี๋ยวเตี้ยตากว้างเลย เนี่ย ปลาเข็งบ่แม่นปลาคอปลาน้อย บ่ปิด เมื่อยเนาะ สระน้ำอยู่ว่าแม่นชั่วโมงนึงเอารถไป
เราน้ำไม่ใช่
ฮะ
น้ำไม่ใช่
คุณจี
ตอนนั้นน้ำมันไหล
มันก็เต็มดิ
แต่คนเดียวนี่นะเหลือเท่านี้
มีเต็มเลยพุ่นน่ะ
โอ้
นั่นเลยน้องอ๊อฟเต็มเลย
ยัง อยู่ไส
ปลาเต็มเลย
นั่นเด้เห็นมันบ่น่ะปูน่ะ
เนาะ
เห็นอยู่ เปล่าอะไรเถอะเว้ย
เอาปลาก่อน
เอาผู้เดียวเนาะเปล่าอะไรเถอะ
หนูลงไว้นำบ่
ออกก็ลงที่ละ นี่ลงนี่
เราเจอบน
บอลหนีบมือ
โอ้โหต้มหลาย
ลึกจับบ่เบิดดอกปลานี่ มันลึก
ถ้า
ยัง
ฮู้ปลาโคปลาโค ปลาโค
น้อย
ปืด
พอดำมิด เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเฮ็ดตั้งแต่ยามเช้านี้ได้เต็มกระคู่เลยดิ
มันก็ต้องซอเก่าหั่นล่ะ
หาบ่ได้อยู่ดี
บ่ได้ออกลูกเร็วปานนั้นดิ
เดือนหนึงหุ่นเพิ่นสิออก ปูน้อย
ปูน้อย
โอ้ปูน้อย
กินกับตำหุ่ง
เอาไปดอง เฮ้ยปลาดินปลาดินว้าย
ใจเย็นใจเย็น เย็นเย็นเย็น จับอยู่ใจเย็นเต้น
ตกขี้ตมคน
เด่นนอนเกือกว่ามันคุ้ยดิ
ปลาดินเต็มเลย
มันยังวะ กัดเจ็บขนาด
เขียงหน่อย
ปืด
อบหมดยังจัดกัดเจ็บขนาด
อยู่ไหน
อยู่นี่
บ่มีดอก
ถอดเกิบเลยได้บ่
ได้ถอดแบงทึ่งเลย
<laughs> ดิ่งขิดต้มเลย
พอดี
ถอด
คือมาได้
ฮะ เอ้ากลับไปสองบอกให้มาเบิ่งลุงอบเนาะ
บ่มีตากล้องเว้ย
อีปูในนี่ก็มีเด้นี่ เป็นหยังเป็นหยังปูบ่
ปลากัด
โอ้
ปลาปลาปลา
ปู
อีปูอีปู
ปูน้อย
ปื๊ดพุ่นน่ะ
เสียงโต๊ะแบบที่นี่ มันได้ยินเสียงจากกล่องมันสิได้อยู่
ได้เบิดละ
ได้เบิด
แกต้องเว้าด้วย
เออ
กล้าแสดงหรอก แฮงเว้าแฮงดี
เออมันอมตะขี้เขียวไว้บ่ได้ดิ โอ้โอ้โอ้ยังล่ะ
ปูหน่อย
อีปูอีปูพี่ปลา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  ปื๊ด
แน่ บ่อยากไปเถอะดูนี่ โอ้
เยี่ยมมึงพี่พี่ มันค่อย
จับใส่กันเนี่ย
ถ้าจับใส่กันเสือบ่ได้เบิดล่ะ แต่บ่กล้าจับแค่นั้นแหละ
นั่นปูมันกัด พี่นะอบตอนปูกัดมันอันนี้บ่เลือดออกบ่
ว้าย
ซ้ำหมดกัด
หมดกัด
อุ้ยอีปูใหญ่
แต่ตอนนี้ไฟมันออกจากตมกันเถอะ
ออกบ่ได้ก็อยู่นี่เด้นอนอยู่นี่
เนาะนอนอยู่นี่ม่วนเลยเด้เฮา เด้นอนหอดตมเฮ้ย
ซอยหนูก็หนูออกมาได้ ต้องทำบุญเลยอะเนาะ
โอ้ยโอ้ยอย่า ดา
หนูออกมาได้
อะปืด ว้าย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 ไม่ปืด หลายเลยหลายหลาย พี่
ไหลซูมให้เบิ่งแหน่
ก็เบิ่งเองที่นี่
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอปลาคอ ได้ละปลาคอ
ไปแล้ว
มันไปแล้วโอ้
ตาว่าสิให้เบิ่งดูหน่อย
เต็มเลยนี่ก็ขู่ มันก็จังสีละ สมัยก่อนแห่งคัก
เขาก็อยู่จังซี่ล่ะ
สมัยก่อนแห่งคัก
เป็นคนอีสาน
ก็เป็นคนอีสาน
มีบุญมีงาน
ก็ต้องมีหมอลำ
จนนี่มันโอกบ่ได้
ใหญ่ไปสิได้ฮู้เด้โอ้นาโอป้าเคยเฮ็ดจังซี่ตัวนี่ นำไปพ้อ
จนอบตาย
บ่มีอยู่มีกินนี่สิได้ฮู้จำได้เด้ โอ้น้องอบเคยพาเฮ็ดจังซี่
พี่ทุกคนทุกคน
สิได้จำได้
พี่พี่ปลาดินปลาดิน
ยามบ่มีหยังกิน
นั่นแหละ
ต้องมาเฮ็ด
เออย่างลงหลังบ้านก็ได้พอเลยถ้าฮู้เฮ็ด โอ้โนบเคยเห็นจำได้อยู่ตัวมันก็จำได้ตัว คือโนบนี่ล่ะจำพอผ้าเห็ด ผู้ใหญ่ผ้าเห็ด เพิ่นก็โอ้
แม่น่ะอบผ้าเฮ็ด
เออ เลยหูเลยจำได้เลยมาเฮ็ดตัว มันอดตายเบิ่งตัวเนี่ยกินได้บ่โดนเส้นนั่นน่ะ
กินได้กว่าสิมกเนี่ยมกได้เป็น10อันเลยดิ
เออ
โอ้ย โอ้ย มันสิออกมาได้
น้ำลายเนี่ยจับบ่ได้ดิปลา
สาน้ำออกทีละ
โอ้ย
พี่เต็มเลย
ตอนนี้ตากล้องติดหล่นไหม
เออ
จริงตากล้องติด วิยังล่ะ
โอ้ยปู
ปู
ปูไรแฮง
คือมีแต่ปูแท้
เออ
ปูหลายก็ปลาเราเลยนี่
น้ำออกอีกจักหน่อยก็เนาะ
มีคนเห็นสิบดาเขาเอาซะบ่
เพราะว่ามันก็มีแต่ตมเสียให้อยู่เลย
ก็ยังธรรมศาสตร์
เนาะ
เขาบ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยัง แต่ไปรักษาเขาน่ะแม่นอยู่เนี่ย
โดนเมทาเลยติ
นี่มันเป็น ตามธรรมชาติน้ำมันแห้ง
ก็เลยมาจับ
เออ เรื่องปกติ
อันนี้แค่
ที่มันเหลือน้อยนี่คนอื่นเขาก็มาจับดิ
เออเขาบ่จับพื้นเขาก็มาจับคือเขา
เนาะ
เขาจับเสร็จแล้วมีคนใดคนหนึ่งแหละมาจับ
เออ
แล้วก็เบิร์ดติบัดทีนี้ มาเรื่อยๆปลาก็แห้งหลายติ
เนาะ
โอ้
เป็นยัง
เหยียบไหม โอ้
เจ็บบ่ล่ะ
บ่เจ็บมันสิห้องบ่เนาะ โอ้ยเฮ็ดไงวะ
ชาน้ำออกอีกแล้วบ่
ปลาดินปลาดิน
อยู่ไส
พุ่นตรงกลาง อือหือ
ปูตกปูตก จับให้ไหมจับให้ไหม
เออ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 
โอ้อีปูน้อยๆนี่แซ่บดีนี่
น้อยคน
โอ้ติดเบิดแล้วขี้ตม ติดเบิดล่ะตีน
เออก็ติดธรรมดาละ
ปูมา ปูมา เดือดตายเร็วเร็ว ไอ้ปูมา
โอ้ยานเนียงเลย
จุ่มรู้เหยียบมันนี่
โอ้ เดี๋ยว
เห็นปลาดินบ่นั่นเห็นปลาดินบ่
เป็นตา เห็นสิ
มันดิ้นดู
ถ้าบ่มากะ
เบิ่งผี
ถ้าบ่มาก็เบิดแนวกินแล้วล่ะ
เฮ้ยพญาคำนี่มากแล้วเนี่ย
ปลาซิวได้กี่ตัวเหรอ
บ่ได้อาจิว
ไปซิ่วได้สองสามตัว
เอ้ย
แทน ขึ้นได้บ่
โอ้นี่ปูบักใหญ่เลยนี่
เก็บมาให้
เฮ้ยอีปู มาลบอยู่นี่พี่น้อง
แต่บอกกับแต่กับบ่พ้นอยู่ดี
เอ้ยครับ เดี๋ยวจะไปล่างนะครับนะ ยังมืดอยู่ไปครับ ไปล่างกันต่อ ไปนะย่างไป เดี๋ยว หันละย่างไป พี่ปู ใจยุ่งถึงป่าพร้อม เอ้ยย่างไปดีๆ โอ้ย
ว้าย นาน โอ้ย เนาะไปได้บ่ล่ะมันนี่
ได้เอาถือทางนี้เอาจอมมาให้นะครับ เอานะเดี๋ยว หุ่นละไปล่างหุ่นละนะครับนะจังว่ากัน นี่ครับ พอได้อยู่นะครับนะพอได้อยู่ได้กินไปนะครับนะ นี่ครับลายตะปู ยังดีครับออมมีปูนะครับนะ นะครับก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ สำหรับมือนี้นะครับนะก็ได้นะครับนะไปจับปลานะครับนะปลาข่อนบวกหนึ่งนะครับเนาะ สะมอไตกันนะครับเนาะเมื่อยหอบกินกันนะครับเนาะ จังได้กะนี่แหละครับวิถีอีสานบ้านเฮานะครับนะ หาอยู่หากินบ่อึดนะครับย่างไปทางใดก็เป็นแนวอย่างแนวกินเบิดแล้วนะครับเนาะถ้าหูจักหานะครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับนะก็ขอฝาก พี่น้องนะครับนะกด Subscribe นะครับนะเป็นกำลังใจให้นำกันนะครับนะ เพื่อที่สิมีกำลังใจได้หาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ เฮ็ดบ่ถูกใจผู้ใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะจังไดพ้อกัน คลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ